มาครับผมมื้อนี้มาทำเมนูผักบุ้งฝอยไฟแดงกันครับผมผักบุ้งเฮาก็เหลือเฮ็ดสุกี้มื้อก่อนนะครับผมเหลืออยู่กำนึงแต่ก็เริ่มเหี่ยวแล้วล่ะก่อนอื่นเฮาก็มาเฮ็ดผักบุ้งเฮาให้มันเป็นฝอยก่อนนะครับผมจะใช้มีดหั่นหรือใช้มีดอเนกประสงค์หั่นแบบผมก็ได้นะครับอยู่ในแอปดำๆกระตาเหลืองๆนั่นแหละครับจากนั้นเฮาก็มาทับกระเทียมหั่นพริกหรือว่าสิตำรวมใส่กันเลยก็ได้นะครับผมตามสะดวกความนัวความหวานก็ตามมีตามเกิดตามความมักได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมเองก็สิใส่น้ำตาลซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำปลาและก็น้ำมันหอยครับแล้วแล้วเฮาก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็จวดได้เลยครับผมขั้นตอนนี้แล้วก็ค้ำมังขนแขนกับขนคิ้วเจ้าของได้เลยครับเด้อยังบ่ละผัดไปเรื่อยๆจนพริกกระเทียมแล้วก็ผักบุ้งเฮาสุกเลยนะครับผมถ้าไผมักกรอบๆก็บ่ต้องผัดโดนนะครับราดบนข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่คือสุดยอดเลยครับผม ว้าว อืม แบบกรอบเลยครับ อื้อหือ มาเด้อครับเด้อกินข้าวแลงนำกันบัดนี้ โอ้โห เส้นแบบสวยเลยครับ เมนูง่ายๆครับผมมื้อนี้ ผัดผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งเหลือเฮ็ดสุกี้ เหลือมัดหนึ่ง <laughs> ได้หลายจานหนึ่งครับผม เหลือบ่หลาย มื้อนี้ได้กินข้าวจานหนึ่ง อื้อหือ มาครับมากินนำกันแซ่บๆ เมนูง่ายๆครับแต่ว่าเฮ็ดกินยามใด ตัวนี้ขายออกกว่าหมู่ <laughs> อื้อหือ ใส่ทั้งช้อนทั้งตะเกียบบัดนี้ มาครับ พี่น้องได้ข้าวแลงกับหยังน้อครับน้อมื้อนี้ โอ้ เส้นงามดีหลายครับผม